I know you wanna kiss me.
มาก เพราะว่าเดี๋ยวแบบ พอมันมีทั่วหน้าแล้ว เออ เนี่ย เวลานั้นก็เกลี่ยเลยนะคะ อุ๋ยจะไม่ใช้ แปรง ในการเกลี่ยรองพื้น เพราะอะไรรู้ปะ เพราะไม่มีตังค์ซื้อ <laughs> ก็จริงๆอ่ะมันก็ไม่ต้องแปรงอะไรหรอกเนี่ยเนี่ยเนี่ยแค่เราเกลี่ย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 ไป อารมณ์มันก็จะแบบ เออ ไอ้ตรงไหนที่มันไม่ทั่วถึงเธอก็ ใส่ใส่เกลี่ยเข้าไป นี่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  ตามใต้คางใต้อะไรก็เออ ให้มันบ้างอะไรบ้าง เพราะว่า นะ หน้าขาวคอดำนี่ก็เออ ยังไงอยู่ ยังไงอยู่ อืม อืม นะคะ ตรงใต้ตาจะเห็นว่ามัน ยังไม่เลิกเท่าไหร่ ก็โปะตัวนี้เข้าไปนิดนึงนะคะ ใส่ตรง เปลือกตาเข้าไปด้วย จริงๆอันเนี้ยใช้ได้นานมากเลยนะ แล้วก็ข้อดีของมันคือ มันไม่เหนียวอะ พอเกลี่ยไปปุ๊บนี่แบบ แวบเข้าไปในผิวเลยนะ ไอ้ตรงใต้ตานี่ก็แบบจิ๊ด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 มันนิดนึง อืม ให้มันแบบรู้สึกว่า เข้าเนื้อเข้า ผิวเธอ เออ อันนี้แหละ อืม ก็ เมื่อเกลี่ยครบพื้นที่ ดังประสงค์แล้วนะคะ ก็ ทีนี้จะมาเริ่มลงแป้งบ้างนะคะ แป้งก็เป็นแป้งของ ซี เค เช่นกัน คือตอนแรกแบบลองไอตัว day cream ก่อน แล้วรู้สึกว่าเอ้ยมันแบบเบาว่ะ แล้วมันไม่เหนียว เราก็เลยรู้สึกว่าเออโอเค น่าจะพอได้ เขาก็เชียร์แป้ง ไอตัวแป้งนี่มันก็มีที่มาที่ไป เดี๋ยววันหลังจะเล่าให้ฟัง แต่วันนี้แบบ เออ แต่งก่อนดีกว่านะ เดี๋ยวมันจะเยอะเกิน นะคะ แป้ง ซี เค ตัวที่ซื้อมา เป็น refill นะคะ แล้วก็ได้แถมมาด้วย เพราะว่าซื้อครีมเขา แล้วก็บังคับลูกน้องซื้อด้วย มันก็เลยทำให้ <laughs> ฉันได้แป้งตัวนี้มาฟรี ซึ่งถ้าราคาซื้อจริงๆก็ประมาณ สี่ร้อย กว่าบาท ห้าร้อย แต่เป็นตัว refill นะ ถ้าเกิดเป็นตัวตัวตลับจริงก็ ก็โอเค ก็น่าจะแพงกว่ากันประมาณ ร้อยสองร้อย บาท แต่ว่าจริงๆแล้วคือ ฉันมีแป้งเยอะ แล้วฉันก็แบบว่าตลับมันเหลือเยอะมากอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไปงานแบบ เอิ่ม สหพัฒน์มา <laughs> เราก็ได้แบบพวกอาร์ตงอาร์ตี้มาถูกๆใช่ป่ะ แล้วเขาฉันก็แบบว่าเออแกะตลับนั้นไปให้แม่ฉันใช้ เพราะว่า หน้าฉันมันไม่เหมาะกับอาร์ตี้ เพราะแป้งมันค่อนข้างจะสีเข้มไปนิดนึง ฉันก็เลยเอาตลับอาร์ตี้มาตรงจุดนี้ แล้วก็สอดไส้ด้วย ซี เค จบ ส่วนแปรง เออ ทำไม เอ๊ะ ทำไมถึงแบบ ใช้พับได้เปล่า จริงๆก็ใช้ได้ แต่ว่ากระแดะนิดนึง <laughs> พอดีที่เซลล์ ซี เค เขาใช้แปรงให้ดูก็เลยแบบ เออ โอเค แปรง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  ก็ไปถอยมาได้ สีโปรดที่สุดในชีวิตก็คือสีม่วงนะคะ ตัวนี้ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทมั้ง จริงๆ แต่ว่าตลาดนัดเนี่ย หกสิบเจ็ดสิบ บาท หรือประมาณ ห้าสิบ บาท หรืออะไรเงี้ย เท่านั้นนะคะ ก็ ขนแปรงมันจะนุ่มมากนะคะ ใช้ แปรงตัวนี้แหละ วนๆๆ วนๆๆกับแป้งอย่างเงี้ย แล้วก็ เออ เธอก็ให้มันทั่วทุกจุดนะ ไม่งั้นเดี๋ยวแบบมีตรงเหนียวตรงมันตรงอะไรแล้วมันจะทำให้หน้าเธอเหนอะหนะ แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะพอใช้แปรงเสร็จแล้วว่าตรงไหนที่เราอยากจะเน้นหรือต้องการจะปกปิดเป็นพิเศษอ่ะ เธอก็เออ ใช้ตัวพับเนี่ย ช่วยก็ได้ ก็ไม่มีปัญหา เพราะว่าอย่างบางจุดนี้มันคือมันเหนียวมากแล้วแบบบางที เรามันอาจจะเหนอะหนะกับเราได้ หลายคนที่ดูอยู่ตอนนี้ก็อาจจะแบบว่า เอ้ย ทำไมหัวมันยุ่งจังวะอะไรเงี้ย คือดิฉันเพิ่งสระผมแล้วก็ ยังไม่ได้ทรงได้เซตอะไรใดๆทั้งสิ้น และอีกอย่างหนึ่งวันนี้มันวันอาทิตย์ด้วย ก็เลยอยากจะปล่อยผมแบบ เบาๆ คลีนคลีน เคลียร์ๆ สวยๆ สยายสยายอะไรเงี้ย เหมือนแบบพี่พลอยบ้าง สามสิบบวก อะไรอย่างเงี้ย เอ่อ ก็ นะคะ ใต้ตาเก็บมันนิดนึง ใช้พับนะคะ เก็บนิดนึง เพราะว่าอย่างเวลาที่เราเขียนขอบตาหรืออะไรอย่างเงี้ย มันจะทำให้ มันเหนียวแล้วมันเขียนไม่สวย แล้วมันจะเลอะได้ อืม อันนี้เราพูดจากประสบการณ์นะ เราไม่ได้พูดด้วยอ้างอิงทฤษฎีอะไรใดๆทั้งสิ้น นะคะ ตรงขอบขอบอยากจะเก็บอะไรก็เก็บไปเธอ อืม จะเห็นว่าหน้าฉันขาวมาก แต่ตรงจุดนั้นเออ พอสักพักหนึ่งมันจะ ดีขึ้น เอาละโอเค ก็ หน้าเสร็จแป้งเสร็จเรียบร้อยกิ๊ก ก็มาเริ่มที่ ตาดีกว่า ตาเนี่ยนะคะ ดิฉันก็ตามเทรนด์อยู่ปกติทุกทีนะคะ ก็จะมี palette love ๆอยู่ สองสาม palette แต่ว่าที่ใช้อยู่เป็นกาลนานแล้วก็จะเป็นตัวนี้ อันนี้เป็น หกสิบแปด palette นะ ของ Cosn เอ่อ Cosn Sense แล้วก็ล่าสุดวิ่งถอยมาใหม่ๆ โปรดสังเกตว่าดิฉันยังไม่ได้ฉีกพลาสติกออกเพราะว่ากลัวมันจะขูด แอบว่าแบบว่าแอบเผลอนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้จะเป็น แปดสิบแปด palette ที่เป็นมี shimmer ด้วย สังเกตพลาสติกฉันยังเก็บไว้ เพราะว่าไม่อยากให้มันเลอะ เยอะมากเลือกใช้ได้ตามประสงค์ วันนี้เนี่ยเราแต่งสีอะไรกันดีวะ วันนี้เราเป็นลูกสาวกำนันนะคะ วันอาทิตย์ฉันใส่เสื้อลายสกอต เป็น แตงโมหรือดาวเรือง whatever ก็ เขากำลังฮิตพวกเทรนด์ออกชมพูชมพูนิดหนึ่งใช่ปะ เราก็ มาลองดูดีกว่า เอาแนวชมพูนะคะ ก็ดูใครที่มี แปดสิบแปด palette อยู่แล้วก็ลองเลือกใช้ดูนะคะ ฉันจะเลือกใช้โซนแบบไหนวะ เออ โซนนี้ ออกแนวชมพูชมพูนิดนึง เออ ให้มันดูสดใสสบายๆเบาๆในวันหยุดบ้างอะไรบ้างดีกว่า เพราะว่าวันธรรมดาฉันจัดเต็มทุกวัน ก็ อ่า เรื่องไม่ถูกเยอะจัด จริงๆไอ้แปดสิบแปด palette นี่นะ ได้มา ไอ้สองตลับนี้ได้มาแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ตลับแรกเนี่ย ได้มาจาก สั่งซื้อเองทางอินเทอร์เน็ต สมัยนั้นมันออนไลน์มันยังไม่ได้มีตัวนี้ขายเยอะมาก ฉันก็แบบเออไปสั่งซื้อแบบว่า ในเว็บไซต์เขาเลยนะ แล้วราคาแบบได้ถูกมาก ห้าเออหกร้อยกว่าบาท สมัยนั้นอะหกร้อยกว่าบาท เมื่อประมาณแบบสองปีที่ผ่านมาอะไรเงี้ย palette เก่า เออ น่าจะประมาณสามปี สามสี่ปีได้ อืม แล้วก็ได้มา หกร้อยกว่าบาท ถือว่าถูกสำหรับแบบแปดสิบแปด เอ้ย หกสิบแปด สี พร้อมกับบรัชด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ย แต่ว่าคุณคะ ค่าส่งเจ็ดร้อยบาท ตรงจุดนั้นเออ ฉันก็แอบแบบ เฮ้ย กูก็เออโง่ดีอะไรดีอะไรเงี้ย รวยอย่างเดียวไม่ได้ต้องแบบเออโง่ด้วย อยากสวยไง ก็สั่งมา ณ วันนี้ เออ ธุรกิจมันก็ ขยายขึ้นระบบออนไลน์หรืออะไรต่างๆนานา มันก็ support มากขึ้น พวก We Love Shopping อะไรเขาก็มีขายเธอ ก็ไปหาดู search เข้าไป เทียบราคาได้เลย เว็บไหน บางคนก็ขายถูกขายแพง บางคนขายพันสี่พันห้า บางคนขาย เอ่อ แปดร้อยเก้าร้อย อะไรก็ว่าไป ไอ้พวกพันสี่พันห้าเนี่ย ส่วนใหญ่จะมีแบบ โลโก้ของของแบรนด์เขา แต่ว่าเนื่องจากว่าบริษัทเนี้ยเขาทำ โอ อี เอ็ม ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลย เอ่อมีทั้งแบบที่มีตรากับมีแบบที่ไม่มีตรา เพราะฉะนั้นอย่าได้ตกใจตรงจุดนั้น ฉันสั่งมาแล้วมันไม่มีตราเหมือนกัน เพราะฉะนั้นตัวที่กับบริษัทนะ เพราะฉะนั้นไอ้ตัวที่อันใหม่ๆไม่มีตราอย่าได้ตกใจ ก็คงไม่มีใครผลิตของลอกเลียนแบบ มันมันถูกอะเออ